อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ มาเจอกันในวันที่2นะคะ หน่วยการเรียนรู้จังหวัดนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามเพลงเลยนะคะ ใครพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนเลยค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ อีกประเพณีนั้นก็ไม่แพ้ใคร บ้านฉันมีดีมากมาย สินค้าหลากหลาย ขึ้นชื่อลือชา เทศกาลพื้นเมืองน่ามอง ชาวเมืองทั้งพ้องร่วมสร้างขึ้นมา เป็นวัฒนธรรมที่ล้ำค่าช่างแสนงามตามจังหวัด ฉันเอ่ย สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ อีกประเพณีนั้นก็ไม่แพ้ใคร บ้านฉันมีดีมากมาย สินค้าหลากหลาย ขึ้นชื่อลือชา เทศกาลพื้นเมืองน่ามอง ชาวเมืองทั้งพ้องร่วมสร้างขึ้นมา เป็นวัฒนธรรมที่ล้ำค่าช่างแสนงามตามจังหวัด ฉันเอ่ย
วันนี้ก็วันที่2นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำขวัญของจังหวัด จังหวัดที่เราอยู่นั้นคือจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำขวัญของจังหวัดชลบุรีกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย เดี๋ยวเด็กๆมาท่องตามคุณครูนะคะ คำขวัญจังหวัดชลบุรี ทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย อย่าลืมฝึกท่องกันด้วยนะคะ ใครท่องได้ส่งคลิปมาให้คุณครูดูได้นะคะ สำหรับวันนี้จบแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ